พลเอกประยุทธ์ยินดีกับพลเอกประวิตรที่ได้เป็นสสปีแรกพร้อมยังเหน็บอีกนะคะว่าขอให้อยู่ครบทั้งห้าร้อยคนขณะเดียวกันค่ะก็ปฏิเสธตอบนะคะว่าไม่รู้ว่าพลเอกประวิตรจะเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีรักษาการประจำสัปดาห์ตามปกติที่วันนี้มีแค่สองรัฐมนตรีลาการประชุมเท่านั้นคือนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนายสินิตเลิศไกรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์โดยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์เปิดเผยว่าได้แสดงความยินดีกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่ได้รับเลือกตั้งให้เป็นสสแบบบัญชีรายชื่อครั้งแรกโดยยินดีทุกวันอยู่แล้วทั้งนี้ยังปฏิเสธตอบว่าไม่เคยได้ยินข่าวที่พลเอกประวิตรจะเป็นนายกรัฐมนตรีจะเป็นได้อย่างไรยังไม่รู้ก็ว่ากันอยู่ในกระบวนการจัดตั้งรัฐบาลทุกอย่างต้องเป็นไปตามกระบวนการในเรื่องของทางการเมืองก็ว่ากันไป
การรับรองก็ยินดีกับท่านไปแล้วล่ะยินดีทุกวันอยู่แล้วล่ะกับท่านอ่ะ ยังไม่ได้ข่าวเลยนะจะเป็นได้ไงไม่รู้กัน ก็ไปว่ากันดูในกระบวนการเขาเรียกอะไร จะตั้งรัฐบาลผมยังไม่รู้อ่ะผมยังไม่เคยเกี่ยวข้องผมบอกแล้วไง ว่าทุกอย่างก็เป็นตามกระบวนการนะในเรื่องของทางการเมืองก็ว่ากันไปนะจ๊ะนะ ก็ยินดีกับทุกคนอ่ะผมก็ยินดีกับสสใหม่ป้ายแดงทุกคนนะนะ ก็ขอให้อยู่กันให้ครบกันแล้วกัน
และที่เหมือนว่าพรรคเพื่อไทยอยากให้พรรคก้าวไกลเป็นประธานสภานายกรัฐมนตรีได้หัวเราะก่อนที่จะกล่าวต่อว่าเป็นเรื่องภายในของเขาตนเองไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับพรรคอันดับต้นๆทั้งอันดับหนึ่งและอันดับสองก็ว่ากันไปซึ่งร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลอยู่แล้วไม่ใช่หรือส่วนแนวทางของพรรครวมไทยสร้างชาติจะโหวตประธานสภาไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่ก็ขอให้รอขั้นตอนที่เขาดำเนินการอยู่ในขณะนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปพิจารณาไกลเพราะพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ได้มีคะแนนเสียงมากมีเพียงสามสิบหกเสียงต้องฟังเสียงพรรคใหญ่ๆคุยกันก่อน อย่างไรก็ตามอยากให้จัดตั้งรัฐบาลให้ได้โดยเร็วเพราะปัญหามันเยอะแยะที่ต้องดำเนินการต่อเนื่องวันนี้ก็สุดแล้วแต่รัฐบาลใหม่จะบริหารต่อไปอย่างไรอย่างไรก็ตามบรรยากาศการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ก็เป็นไปอย่างคึกคักโดยมีรัฐมนตรีหลายคนที่เป็นสสทั้งพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคประชาธิปัตย์และพรรคชาติไทยพัฒนาเตรียมตัวไปรายงานตัวสสส่วนใหญ่จะเดินทางไปพร้อมกันและยังมีการถือฤกษ์ดีอีกด้วย